ทีมงานดูแลดีมากค่ะ ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลย
จากที่ต้องจัดเตรียมอะไรเองทุกอย่างได้บุญรักษามาช่วยจัดให้เจ้าภาพสบายเลยค่ะ
น่าใช้มากนะครับ ช่วงนี้ใช้บริการทำบุญอย่างด้วยความปลอดภัย
ตัดสินใจไม่ผิดนะคะที่ ใช้บริการของบุญรักษานะคะ เพราะว่าตรงนี้เข้ามาเนี่ยประทับใจมากเลย ตั้งแต่ทีมงานที่เข้ามานี่สวมแมสนะคะ สวมถุงมือ แล้วก็จัดที่ของพระนี่ก็มีฉากกั้นด้วยนะคะ ก็ปลอดภัยกับโควิดตอนนี้นะคะ สามารถเรียกใช้บริการเนี่ยก็ จองคิวนะคะ แล้วก็มาได้ทันทีเลย ก็ประทับใจนะคะ สุดๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณบุญรักษามากๆค่ะ